นิยายเรื่องกำนันพ่อลูกอ่อน ตอนที่สี่ การพบเจอครั้งที่สอง เมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่า วันพรุ่งนี้เธอจะไปหากำนันทองแท้ที่บ้าน เพื่อเริ่มชดใช้หนี้ตามที่เขาต้องการ คืนนี้ เหนือเดือนจึงคุยกับตายาย บอกให้พวกท่านได้รับรู้ เดือนอยากใช้หนี้ให้หมดเร็วๆ เดือนจะไปชดใช้หนี้ให้เขาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป พอตาได้ยินพูดบอกแบบนั้น ท่านก็บอกเธอว่า กำนันเขาเป็นคนใจดี เขาไม่ได้อยากยึดที่เราหรอก เขาถึงยอมให้เดือนไปทำงานชดใช้ ถ้าปีหน้าฟ้าใหม่ฝนดี ข้าวได้ผลผลิตเยอะเหมือนเคย ตาจะเอาเงินไปใช้หนี้ให้กำนันเขา เดือนก็ไม่ต้องทำงานต่อ แม้จะนึกแย้งคำของตาอยู่ในใจ ว่าคนดีประสาอะไร ถึงอยากได้ร่างกายคนอื่น ไปชดใช้แทนหนี้ เขาเป็นคนบ้ากามตัณหากลับต่างหาก แต่เหนือเดือนก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เธอกลัวว่าตากับยายจะไม่สบายใจ อย่างที่ตาบอกถูกแหละ ดีแค่ไหนแล้ว ที่เขาไม่ยึดเอาที่ของตาไป ตากับยายดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เดือนจะขอเขากลับมาเยี่ยมตากับยายบ่อยๆ เพราะหมู่บ้านจำปีบาน และหมู่บ้านคำคุยใหญ่ อยู่ห่างกันคนละฟากเขา การเดินทางไปมาหาสู่ ไม่ว่าจะขับรถข้ามเขา หรือขับรถอ้อมเขา ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง เธอไม่มีปัญญาเที่ยวไปเที่ยวกลับได้หรอก ก็คงต้องพักอยู่ที่บ้านเขา ยอมให้เขาเรียกใช้งานตามที่เขาต้องการ เดือนไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวเขาจะหาว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ ไม่คุ้มค่าจ้าง ยายกับตาจะไปเยี่ยมไปหาเอง ยายนิ่มบอกหลานสาว พลางยื่นมือไปลูบหัวหลานเบาๆ ตาจะขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปหาเดือนใช่ไหม มันไกลมากเลยนะจ๊ะตา อย่าขับไปเลย มันอันตราย เดือนจะมาหายายกับตาเอง แค่นี้ตาขับไปสบายมาก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาขับไปส่งเดือนเอง ตาพุกบอกอย่างมั่นอกมั่นใจ เหนือเดือนมองหน้าตากับยาย แล้วถอนหายใจ รู้สึกผิดที่ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ก็ยอมรับชะตากรรมของตน มันต้องมีสักวันแหละที่ฟ้าเปิด แล้วชีวิตของเธอกับตากับยายคงจะดีขึ้น ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เธอก็ยังมีความหวัง เช้าวันต่อมา คนที่เป็นแผลในปากก็ยังคงเจ็บแผลไม่หาย กินข้าวกินปลาก็แสนลำบาก เจ้าแท่งเห็นพ่อแท้ กินข้าวคำซูดปากคำ ทำหน้าบิดเบี้ยวไม่น่าดูเอาเสียเลย ก็สงสาร พ่อแท้เจ็บปากหรือครับ ทองแท้ไม่ตอบ แต่ใช้การพยักหน้าแทน ทำไมไม่ทายาล่ะครับ จะได้หายไวๆ เดี๋ยวก็หายแล้วล่ะนา แท่งรีบกินข้าวเถอะ เดี๋ยวพ่อไปส่งที่โรงเรียน พอพ่อแท้บอกว่าจะไปส่งที่โรงเรียน เด็กน้อยก็ปั้นข้าวเหนียวกินกับเนื้อแดดเดียวทอดอย่างเอร็ดอร่อย คนเป็นพ่อเห็นลูกกินอร่อยแล้วก็นึกอิจฉา เพราะแผลในปากทำให้เขากินอะไรไม่อร่อย ยิ่งนึกถึงหน้าคนที่ทำให้เขาต้องเป็นแผลในปากแล้วก็โมโห ยัยลูกหนูนาเอ้ย พอกินข้าวเสร็จ เจ้าแท่งก็คว้าเอากระเป๋าเป้มาสะพาย แล้ววิ่งไปหาย่าทองล้วน ซึ่งนั่งอยู่บนเตียงไม้สักที่เฉลียงบ้าน ย่าครับ พ่อแท้เจ็บปาก ย่ามียาไหม แท่งจะเอาไปทาให้พ่อแท้ ยาแก้เจ็บปากเหรอ มีมี เดี๋ยวย่าหาก่อนนะ แม่ทองล้วนหยิบตะกร้าสารพัดนึก ที่ใส่ของสารพัดอย่าง ซึ่งวางอยู่มุมเตียงมาไว้ตรงหน้า แล้วก้มค้นหายาสำหรับทาปาก นี่ไง ตอนที่ผู้สูงวัยหยิบขวดยาขวดเล็กออกมาจากตะกร้า ก็พอดีกับที่ทองแท้ถือกุญแจรถเดินออกมาจากห้อง เจ้าทองแท่งวิ่งไปจับมือพ่อ แล้วบอกว่า พ่อแท้ มาทายาก่อน จะได้หายเจ็บปาก ทองแท้ไม่อยากให้ลูกเสียน้ำใจ เขาจึงยอมเดินตามแรงดึงของลูก ไปนั่งลงบนเตียงข้างแม่ทองล้วน ทองแท้มองยาในมือแม่ แล้วกำลังจะถามว่าเป็นยาอะไร แต่เสียงโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงดังขึ้นเสียก่อน ชายหนุ่มจึงล้วงโทรศัพท์ขึ้นมารับสาย เป็นสายที่โทรมาจากผู้ใหญ่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง โทรมาปรึกษา เรื่องข้อกฎหมายบางอย่าง เขาใช้เวลาคุยกันค่อนข้างนาน พอเขาวางสายเจ้าทองแท่งก็พูดขึ้นมาว่า คุยเสร็จแล้วใช่ไหมพ่อแท้ รีบไปส่งแท่งที่โรงเรียนได้แล้ว เดี๋ยวแท่งจะไปไม่ทันเข้าแถวเคารพธงชาติ เสร็จแล้วครับ ไปกันเถอะ ทองแท้กำลังจะขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง แต่แม่ทองล้วนก็รั้งไว้เสียก่อน ทายาก่อนเถอะพ่อแท้ จะได้หายไวๆ ด้วยความรีบร้อน ทองแท้จึงยื่นหน้าเข้าไปใกล้แม่ ให้แม่ทายาให้ โดยไม่ได้ดูว่าท่านใช้ยาอะไรทาให้เขา พอแม่ทองล้วนป้ายยาให้เสร็จ ทองแท้ก็ลุกขึ้น แล้วอุ้มเจ้าทองแท่งลงจากเรือน พาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขับไปส่งที่โรงเรียน โดยให้ทองแท่งนั่งข้างหน้า ทองแท้ขับรถไปเรื่อยๆ เขาใช้ความเร็วไม่มากเท่าไหร่ ระหว่างทางก็พูดคุย ยิ้มทักทายชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง และคนที่ขับรถสวนทางกัน ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้เป็นปกติเหมือนทุกครั้ง แต่วันนี้ทองแท้รู้สึกว่าสายตาชาวบ้านที่มองเขามันดูแปลกไป ยิ่งเวลาเขายิ้ม ชาวบ้านบางคนก็ถึงกับก้มหน้าหลบ บางคนก็เบือนหน้าหนี มันแปลกๆ พอขับรถมาถึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบล เขาจอดมอเตอร์ไซค์แล้วอุ้มทองแท่งลงจากรถ เขาจับมือลูกชาย พาเดินไปส่งที่หน้าอาคารเรียน คุณครูเวรประจำประตูวันนี้คือ คุณครูชบาคนเดิม ที่ไปรับไปส่งทองแท่งเมื่อวาน ทองแท่งพนมมือไหว้คุณครู สวัสดีครับคุณครูชบา คุณครูชบารับไหว้ แล้วบอกเด็กน้อยว่า เอากระเป๋าไปเก็บ แล้วมารอเข้าแถวนะคะ ทองแท่ง ครับคุณครู พอทองแท่งเดินเข้าไปในห้องเรียนแล้ว คุณครูชบาก็หันมายิ้มให้กำนันทองแท้ ฝากลูกผมด้วยนะครับ ครูชบา ทองแท้พูดแล้วก็ยิ้มกว้างให้ครูสาว รอยยิ้มของกำนันทองแท้ทำให้ครูชบาอ้าปากค้างอย่างตกตะลึง คุณครูสาวรีบก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มแล้วพยักหน้า อาการของครูชบาเหมือนชาวบ้านที่เขาทักทายเลย ทำให้ทองแท้เริ่มสงสัยว่าตัวเองมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า พอเดินกลับมาที่รถ ชายหนุ่มจึงชะโงกหน้าไปส่องกระจกมองหลังที่ติดอยู่กับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ แล้วสิ่งที่เขาเห็นในกระจก ก็ทำให้เขาถึงกับกัดฟันแน่น สูดลมหายใจลึก ทองแท้นึกถึงยาที่แม่ใช้ป้ายให้ตัวเอง มันต้องใช่แน่ๆ ทำไมแม่ไม่บอกกันก่อน ว่ายาที่จะใช้ทาปากให้เขา คือยาม่วง แล้วที่ทาให้เขา แม่ก็ไม่ได้ทาแค่นิดเดียว แม่เทใส่ปากเขา หมดขวดเลยหรือเปล่าเนี่ย ทั้งปาก ทั้งลิ้น และฟัน มันถึงได้ม่วงขนาดนี้ มิน่าล่ะ ใครๆ ที่เขาพูดคุยทักทายด้วย ถึงพากันอมยิ้ม บางคนถึงกับขำ จนไหล่สั่นก็มี แม่นะแม่ ช่างทำกันได้ลงคอ เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ดังใกล้เข้ามาทุกที ทำให้ลูกหนี้สาว ที่ตั้งใจเอาตัวเองมาชำระหนี้ ใจสั่นระรัวขึ้นเรื่อยๆ มือไม้ก็เย็นเฉียบ แถมยังมีเหงื่อซึมออกมาด้วย เหนือเดือน นั่งพับเพียบอยู่บนพื้น เธอนั่งใกล้ๆเตียงที่แม่ทองล้วนนั่งอยู่ ตากับยายมาส่งเธอที่นี่ พวกท่านฝากฝังเธอกับแม่ทองล้วน แล้วก็ขอตัวกลับ เพราะต้องรีบไปดูแลสวนผัก เหนือเดือนมองส่งตากับยายจนลับตา แล้วก็นั่งรอเจ้าหนี้ของเธอมาครู่ครึ่งแล้ว แม่ทองล้วนมองเหนือด้วยสายตาเอ็นดู แค่แรกพบ ท่านก็รู้สึกถูกชะตา ยิ่งได้พูดคุยเจรจา ก็ยิ่งเอ็นดู บ้านที่มีแต่ผู้ชาย มีแต่พวกทโมด มันให้ความรู้สึกแข็งกระด้าง แห้งแล้ง มานานแล้ว ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รู้สึกอ่อนหวาน อ่อนโยน ขึ้นมาบ้าง แม้เหนือเดือนจะเป็นลูกหนี้ ที่มาทำงานชดใช้ แทนเงินและดอกเบี้ย มาอยู่ในฐานะคนงาน แต่สำหรับแม่ทองล้วนแล้ว แต่สำหรับแม่ทองล้วนแล้ว ทุกคนมีค่าความเป็นคนเท่ากัน ท่านไม่เคยแบ่งแยก ไม่ว่าจะยากดีหรือจน เสียงเดินขึ้นบันได ที่มาพร้อมกับคำบ่นเอะอะโวยวาย ทำให้เหนือเดือนยิ่งใจสั่นมาก แม่ ทำไมไม่บอกว่าจะเอายาม่วงทาปากให้ผม มันม่วงไปทั้งปากเลย จะทาก็แทนที่จะทานิดเดียว นี่ทาให้จนหมดขวดเลยมั้งเนี่ย สิ้นคำบ่นคำสุดท้าย ร่างสูงใหญ่ก็เดินขึ้นบันไดมาหยุดยืนอยู่บนเฉลียงพอดี พอเห็นว่าบนบ้านไม่ได้มีแค่แม่คนเดียว แต่ยังมียัยลูกหนูนาตัวน้อยนั่งอยู่ด้วย กำนันทองแท้ก็หุบปากฉับ เขาไม่พูดอะไรออกมาอีกสักคำ แถมยังตีสีหน้าเคร่งขรึม ทำให้คนที่หวาดหวั่นใจอยู่แล้วยิ่งใจสั่นมากขึ้นไปอีก เหนือเดือนพนมมือไหว้เขาด้วยมือไม้สั่นเทา แล้วก็นั่งก้มหน้ารอฟังว่าเขาจะสั่งให้ทำอะไร แต่กำนันทองแท้ไม่อยากเปิดปากพูด เพราะปากของเขามันไม่น่ามองเอาเสียเลย พอลูกชายไม่พูดอะไร แม่ล้วนจึงเป็นฝ่ายบอกลูกว่า หนูเดือนเขามารอได้ครู่หนึ่งแล้ว พ่อแท้จะให้หนูเดือนเริ่มงานวันนี้เลยไหม ทองแท้พยักหน้าเป็นคำตอบ แม่ว่าจะให้หนูเดือนพักอยู่เรือนกับเรา เพราะห้องแถวหลังบ้านเต็มหมดแล้ว ห้องบนบ้านยังว่าง แบ่งให้หนูเดือนอยู่สักห้อง พ่อแท้ไม่ว่าอะไรใช่ไหม ทองแท้ส่ายหน้า ไม่ว่าอะไร งั้นหนูเดือนเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องนั้นนะลูก แม่ทองล้วนว่าพลางชี้ไปทางห้องที่อยู่ด้านซ้ายสุด ค่ะ แม่ล้วน เหนือเดือนรับคำแล้วลุกขึ้น หิ้วเอากระเป๋าใบย่อมของตัวเอง พ่อแท้พาน้องไปที่ห้องหน่อย ไปดูด้วยว่าในห้องมีอะไรต้องซ่อมหรือเปล่ากลอนหน้าต่างกลอนประตูยังใช้งานได้ดีไหม ถ้ามีอะไรต้องซ่อมแซมก็ซ่อมให้น้องเสีย ทองแท้พยักหน้ารับคำ แล้วเดินนำไปยังห้องที่จะให้ยายหนูนาพักในระยะที่เธอมาทำงานชดใช้หนี้ให้เขา เหนือเดือนเดินตามร่างสูงใหญ่เข้าไปในบ้าน พอเดินไปถึงประตูห้องที่แม่ล้วนบอก หญิงสาวก็หยุดยืน ห่างเขาประมาณสองก้าว หัวใจมันวูบโหวง รู้สึกหวิวหวิว ยังไงก็ไม่รู้ พอกำนันทองแท้เปิดประตู แล้วเดินเข้าไปก่อน เหนือเดือนก็สูดลมหายใจลึก ก่อนจะก้าวตามเขาเข้าไปในห้อง พอเหนือเดือนเดินเข้ามาในห้องแล้ว ทองแท้ก็หันไปลงกลอนประตู เขาลองล็อกประตูเพื่อจะตรวจสอบว่ากลอนประตูห้องนอนยังใช้การได้ปกติไหม ต้องซ่อมหรือเปล่า แต่คนที่ก้าวตามเขาเข้ามาในห้องทีหลัง คิดเลยเถิดไปไกล ว่าเขาต้องการให้เธอเริ่มทำงานทันที ดังนั้นพอทองแท้เดินไปสำรวจหน้าต่าง ลองลงกลอนและเขย่าหน้าต่าง ทดสอบกลอน คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาก็ถอดเสื้อผ้าชิ้นบนออกหมด ทั้งเสื้อยืด ทั้งบาสีหวาน ถอดแล้วก็กำไว้ในมือแน่น เธอเตรียมพร้อม เพื่อจะเริ่มทำงานชดใช้หนี้ให้เขา จริงๆ เธออยากจะถอดท่อนล่างออกด้วย แต่ใจก็ไม่กล้า แค่นี้หน้านวลก็ร้อนเผา และเธอก็รู้สึกอายจะแย่อยู่แล้ว ทองแท้สำรวจกลอนหน้าต่างจนครบทุกบาน จนแน่ใจแล้วว่าไม่มีอะไรต้องซ่อมแซม เขาจึงหันกลับมาหาลูกหนี้สาว ตอนแรกเขาก็กะจะยกมือขึ้นปิดปากเวลาพูดกับเธอ เพราะไม่อยากโชว์ปากม่วง แต่สภาพของเธอที่เขาเห็นในตอนนี้ทำให้ทองแท้สติหลุด เขาเบิกตากว้าง แล้วอ้าปากค้าง พอตั้งสติได้ เขาจึงตวาดถามเธอเสียงดัง ทำบ้าอะไรของเธอ เดือนก็จะใช้หนี้ให้กำนันไง ใช้หนี้ แล้วทำไมต้องถอดเสื้อ ก็กำนันบอกว่าถ้าไม่มีเงินมาใช้หนี้ ก็ต้องเอาตัวมาชดใช้ แล้ว เดือนก็จะพลีกายจ่ายหนี้ตามที่กำนันต้องการไง กำนันทองแท้สูดลมหายใจเข้าลึก เขาจ้องหน้าลูกหนี้สาวด้วยสายตาหวาวโจด เหนือเดือน ฉันจะให้เธอมาทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เพื่อชดใช้หนี้ ไม่ได้จะเอามาขึ้นเตียงทำเรื่องอย่างว่า ใส่เสื้อซะ ลูกหนี้สาวที่คิดไปเองว่าเขาอยากได้ความสาวของเธอแลกหนี้ ยืนนิ่ง อึ้งตะลึงงัน นี่หมายความว่าเธอแก้ผ้าโชว์นมให้เขาดูฟรี ไม่สามารถเอาไปหักล้างยอดหนี้ได้สักบาทเลยเหรอ หลังจากที่กำนันทองแท้ออกจากห้องไปแล้ว เหนือเดือนก็รีบลนลานใส่เสื้อผ้า แล้วขังตัวเองอยู่ในห้องเป็นเวลานานสองนาน แต่พอตั้งสติได้ เธอก็บอกกับตัวเองว่า เขาก็แค่มอง เขาก็แค่เห็น เขาไม่ได้จับ ไม่ได้แตะต้อง ไม่ได้เอามันไปจากเธอสักหน่อย ซาลาเปาคู่ของเธอยังอยู่กับเธอเหมือนเดิม เธอไม่ได้เสียหายอะไร เธอไม่ควรคิดมาก แต่ถึงจะบอกตัวเองแบบนั้น เหนือเดือนก็ยังคงใช้เวลาเป็นชั่วโมง ถึงกล้าออกมาจากห้อง ยังดีหน่อย ที่พอเดินออกมา แล้วมองไปทั่วบ้าน เธอก็ไม่เห็นกำนันทองแท้แล้ว แม่ทองล้วน ซึ่งยังคงนั่งอยู่ที่เดิม หันมายิ้มให้เธอ ท่านกวักมือเรียก เธอเข้าไปหา ห้องเป็นไงบ้างหนูเดือน พออยู่ได้ไหมลูก เหนือเดือนเดินไปนั่งลงบนพื้นข้างเตียงที่แม่ทองล้วนนั่ง อยู่ได้ค่ะ อ๋อ แม่ว่าจะบอกอยู่พอดี ไม่ต้องนั่งพื้น มานั่งบนเตียงด้วยกัน ค่ะ พอหญิงสาวที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงของหลานชายขึ้นมานั่งบนเตียงด้วยกัน แม่ทองล้วนก็ยิ้มพอใจที่เธอว่าง่าย ไม่ต้องให้พูดอะไรซ้ำ พ่อแท้เขาบอกว่าจะให้หนูเดือนดูแลเจ้าทองแท่ง ไม่ต้องไปทำงานในไร่ในนาให้เหนื่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าการทำงานในไร่ในนากับการดูแลไอ้เสือแท่ง อันไหนจะเหนื่อยกว่ากัน เดือนทำได้ทุกอย่างค่ะ เดือนจะทำให้เต็มที่ แล้วตอนนี้น้องทองแท่งอยู่ไหนเหรอคะ เจ้าแท่งมันไปเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เดี๋ยวตอนเย็นพ่อแท้ก็จะไปรับมัน งั้นเดือนก็ไปรับเจ้าแท่งพร้อมกับพ่อแท้ด้วยแล้วกัน จะได้สนิทกันไวๆ ได้ค่ะ แล้วตอนนี้แม่ล้วนมีอะไรจะใช้เดือนไหมคะ ไม่มีไม่มี อยู่ให้สบายใจก็แล้วกัน ให้คิดเสียว่าที่นี่เป็นบ้านตัวเอง กินข้าวกินปลาก็กินพร้อมกันนี่แหละ ถ้ามีอะไรจะใช้ จะไหว้วาน เดี๋ยวแม่บอกอีกที ค่ะ จะว่าไป แม่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ เที่ยงนี้แม่ว่าจะทำปลาช่อนทอดผัดพริกแกง หนูเดือน ช่วยไปจัดการถอดเกล็ดปลาช่อน แล้วหั่นเป็นชิ้นเตรียมทอดให้แม่หน่อย แม่เตรียมพริกแกงกับผักพร้อมแล้ว เหลือแค่จัดการปลาเท่านั้นเอง ปลาช่อนขังไว้อยู่ในโอ่งมังกร ใต้ต้นลำไยหลังบ้านนะ เดินลงบันไดหลังที่อยู่ติดกับครัว ลงไปได้เลย เอาเขียงกับมีดที่อยู่ในครัว ลงไปจัดการข้างล่างได้เลย หั่นเสร็จแล้วค่อยใส่กะละมังใบเล็กขึ้นมาไว้ในครัว เห็นสีหน้าของเหนือเดือนเหมือนอึดอัดที่ไม่มีอะไรทำ ก็เลยหางานเบาๆให้ทำเสียเลย ครั้นจะให้มานั่งรอไปรับเจ้าทองแท่งทีเดียว ก็กลัวว่าหญิงสาวจะอึดอัดไปกันใหญ่ ที่จริงแล้วไอ้การจัดการกับปลาช่อน แม่ทองล้วนทำเองได้สบายมาก เพียงแต่ท่านอยากให้หญิงสาวผ่อนคลาย ไม่เกร็งจนเกินไป การได้ทำอะไรสักอย่างหน่อย คงดีกว่าให้เธอนั่งอยู่เฉยๆ จะใช้ไปทำสวนทำนาก็คงไม่ใช่ที่ เพราะดูจากท่าทาง หน้าตา และผิวพรรณแล้ว ก็พอจะรู้ว่าเหนือเดือนคงไม่คุ้นชินกับการทำงานหนัก และนี่คงเป็นเหตุผลที่ทองแท้ไม่ให้หญิงสาวไปทำงานในไร่ในนา แต่กลับให้เป็นพี่เลี้ยงดูแลเจ้าทองแท่ง ค่ะ แม่ล้วน เหนือเดือนรับคำด้วยความเต็มใจ หญิงสาวลุกขึ้น แล้วเดินไปทางครัวที่อยู่หลังบ้าน เธอถือเขียงมีดและกะละมัง เดินลงบันไดหลังบ้าน เมื่อเดินไปถึงโอ่งมังกร เหนือเดือนวางอุปกรณ์ลงบนแคร่ไม้ไผ่เล็กๆ ก่อนจะหันไปเปิดฝาโอ่งออก แล้วก้มลงไปจับปลาช่อนตัวโตขึ้นมา เธอค่อยๆวางมันลงบนเขียง รอจนมันนิ่ง แล้วจึงปล่อยมือ เหนือเดือนหยิบมีดปังตอขึ้นมา แล้วง้างขึ้นสูง เธอทำปากขมุบขมิบ ท่องบทแผ่เมตตา แล้วก็พูดปิดท้ายว่า ขอโทษนะเจ้าช่อน อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ เหนือเดือนเล็งไปที่หัวของปลาช่อน เธอสับมีดลงสุดแรง แต่เจ้าปลาช่อนตัวโต ที่นอนนิ่งอยู่ดีๆ ก็ดีดตัวลงจากเขียงและดิ้นจนหล่นลงบนพื้น เหนือเดือนรีบวางมีดลงบนเขียง เธอกำลังจะก้มลงจับปลาช่อน แต่กลับมีหมาพันธุ์ไทยตัวหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ มันวิ่งมาคาบเอาปลาช่อนของเธอ แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เหนือเดือนวิ่งตามแล้ว แต่เธอก็ต้องหยุดไม่วิ่งตามต่อ เพราะเจ้าหมาวิ่งหนีเร็วมาก และวิ่งไปไกลจนเธอท้อที่จะวิ่งตาม ซวยแล้วยัยเดือน เหนือเดือนปาดเหงื่อบนหน้าผาก เธอมองตามเจ้าหมาตัวโตที่วิ่งไปไกลลิบๆ ด้วยสายตาท้อแท้สิ้นหวัง เหนือเดือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เรื่องเอาเสียเลย ทำงานชิ้นแรกที่แม่ล้วนวานให้ทำก็ไม่สำเร็จ แล้วท่านก็เตรียมของไว้สำหรับทำกับข้าวแล้ว ถ้าไม่มีปลาช่อน ก็คงทำปลาช่อนทอดผัดพริกแกงไม่ได้ ขณะที่ความสิ้นหวังกำลังเข้าครอบงำจิตใจ พลันดวงตาก็เหลือบไปเห็นแหที่แขวนอยู่ใต้ต้นมะขามใกล้ๆ ดวงตากลมโตเป็นประกายวาววับอย่างมีความหวังขึ้นมาทันใด